ครับสวัสดีครับพี่น้องหมานนะเด้อพี่น้องเด้อเซียนมาดหมานแล้วครับผมบักยักษ์ไงผม <laughs> หมานแล้วครับ เอานกออกมาซ่อมครับมื้อนี้ อ่าเบิ่งโตเบิ่งตนกันนะ โอ้หมานแล้วครับพี่น้อง จัดไปสองแต้มครับพี่น้องมื้อนี้ มัน อยู่ไกลกันครับเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเอาแบบนี้แหละครับ เอาแบบชัดๆครับผม ชัดๆในผเนียดครับผมแต่ว่าบ่ชัดตอนเหยียบครับผมบ่มีภาพช็อตเด็ดมันๆให้เบิ่ง
มันบังเสา
พี่น้องเอ้ย นกป่าตัวนี้ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นเสียงใดครับผมเป็นเสียงใดเสียงมาด
อ่างอ่าง
มีอ่างว่าท่านครับผม
มีอ่าง
ตัวไม้ครับผมตัวนี้มามันหลายเที่ยวแล้วมันบ่ได้ตัวมัน อายกนิ้วนะเสียนมาด อ่า <laughs> โอ